ครับผมพี่น้อง มาบัดนี้ สิพามายามลอบยามเช้า ยามมาหลายหลังแล้วล่ะ ปลาบ่เข้าเลยช่วงนี้ครับผมพี่น้อง น้ำลด เดี๋ยวมาดูหลังนี้กันครับผม ว่าได้ยินเสียงโดดตัดอยู่ว่าหั่น บ่ฮู้ว่าปลาหยัง บ่แม่นหยังดอก บ่เข้าคนยก เดี๋ยวมาเบิ่ง ได้ยินเสียงมันดิ้นอยู่ ย่างมาพอดี เห็นว่านี่เปียกๆ ครับผม ปลาลอบ ปลาลอบ ปลาหยังคือเปียกๆ เอ้า เป็นปลาเข้าแล้วครับ สิปลาหยังเท่านั้นละ ปลาค่อละ ลอบปลาค่อเนาะ นี่จักตัวพี่น้อง อุ้ย แต้มหนึ่งงามๆ ครับผม ตัวใหญ่ปะ จักตัว ติดเนี่ย อู้ มา เอ้ย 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 โดด โดด พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งแหน่เร็ว โดด พี่น้องเอฟซีเฮาเบิ่งแหน่ เอ้า มาแล้วพี่น้อง หลังจากบ่เข้ามาโดนเติบครับผม อ๋อ น่าจะโลครับตัวนี้ ตัวนี้น่าสิโล โล 2 ถึงโล 3 พุ้นบู๊นี่พี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ เป็นไง ระบบงารูดของเฮาเห็นบ่ จุ่มเลย ดึงขึ้นปุ๊บ เวลาปลาโดดงาก็จะทำงานรูดแบบนี้ แต่ว่ามาเข้าได้อีกนะครับผม ระบบงารูดเฮา โดดไปบ่นี่ เห็นบ่ งานี่มันจุ่มของมันนี่ นี่ มันจังซี่ล่ะ งาของบ่าวเบลเฮ็ด ปลาเข้า แต่ว่าเข้าได้ เข้าแล้วบัดนี้ พอมันโดดตึงปึ๊ด นี่ หรือโดดต่ำทั้งล่างทั้งข้าง งามันก็สิรูดจืด จืดบ่ให้ออกหั้นนะ อันนี้คือลอบที่บ่าวเบลเฮ็ดครับผม <coughs> มาบัดนี้ มาปลาออกกันพี่น้อง โอ้ บ่เข้าโดนเติบเด้ พักใหญ่ๆ แล้วล่ะพี่น้อง น้ำมันลด นี่ล่ะ ยามใดก็ได้ ยามบ่ได้ก็บ่ได้พี่น้อง โอ้ จับยากแท้บัดนี้ ผมว่าสิบ่ได้ดอก คนก็มายกของบ่าวเบลซุมื้อซุมื้อ โอ้ เอาออกยากแท้ อึ๊บ เอาไปบัดนี้ บน เอาพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับผม งานลอบของเฮา เอา หมานมาแล้วแต้มแรก หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว อันนี้บ่าวเบลก็สิไปเบิ่งอีกหลังอื่นเบิ่งก่อน มาหาได้ตื่มกันพี่น้องเนาะ